อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์คะเหล็กดัดของหน้าต่างอะค่ะ มีผลทางด้านฮวงจุ้ยไหมคะ
หน้าต่าง
เหล็กดัดที่หน้าต่าง
เอาเหล็กดัดที่หน้าต่าง
ใช่ค่ะ
อืม คืออันดับแรกเนี่ย มันเกี่ยวกับความปลอดภัย
ค่ะ
แต่ในเวลาเดียวกัน ในระบบฮวงจุ้ยเนี่ย ถ้าโล่งๆเนี่ยนะ มันเหมือนกับว่า เก็บอะไรไม่อยู่อ่ะ มันก็มี
อืม
มีรูมีช่อง ทำให้รั่วไหลไปได้
ค่ะ
เพราะงั้นถ้ามีลูกกรงไว้เนี่ย มันก็เหมือนกับว่า มีตัวเกะกะ ทำให้
อืม
อะไรที่หลุดออกไปเนี่ย มันออกอย่างลำบากแล้ว
อืม หมายถึงเป็นตัวชะลอกระแสของความดี หรือความเอ่อเจริญรุ่งเรืองไม่ให้มันออกไปง่ายขึ้น
ใช่ ครับ
อืมดังนั้นการมีเหล็กดัดก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสิคะอาจารย์
ครับถูกต้อง
และอย่างเอ่อรั้วรั้วประตูบ้าน รั้วประตูบ้านควรเอ่อควรจะเป็นลักษณะแบบไหนคะที่จะช่วยทำให้รักษาความเจริญรุ่งเรืองไว้ได้ เป็นเหล็กดัดได้ไหมคะ
คือ คือรั้วเนี่ยนะ ทุกวันนี้ ที่ทั่วไปทำกัน
ค่ะ
มันก็ ก็ส่วนใหญ่เนี่ย ก็ก็ถือว่าโอเคแล้ว แต่นี่ตัวสำคัญก็คือตัวประตู
อืม
ตัวประตูบ้าน <coughs> คือถ้า ถ้าบ้านเรา บ้านเรา คือประตูที่บ้าน บ้านเราตรงนั้นเนี่ย เป็นตัวเกิดลาภผล
ค่ะ
แล้วมา เปิดประตูรั้วไว้ ตรงกับประตูบ้านเรา
ค่ะ
ลาภผลก็จะทวีมากขึ้น
อืม
แต่ถ้าไม่ใช่
ค่ะ
ไอ้รั้วเรา ก็ต้องไป เปิด ไอ้ตัวที่มีลาภผล
อืม
ตัวที่มีลาภ
อืม แต่ถ้าตอนนี้รั้วเราไม่ได้ตรงกับประตูหน้าบ้าน เราจะสามารถตั้งอ่างน้ำเพื่อช่วยในแนวประตูบ้านเราเนี่ยค่ะ ให้เกิดลาภผลมากขึ้น
มีสิทธิ์ ถ้าหน้าบ้านเรา
ค่ะ
เป็น เป็นตัวลาภ
ค่ะ
เพราะงั้น รั้วเราไม่ตรงกับ หน้าบ้านเรา
ค่ะ
ก็มีสิทธิ์ตั้งอ่างน้ำได้
และอ่างน้ำอันนี้ควรที่จะอยู่ระยะห่างจากประตูบ้านเราสักเท่าไหร่ดีคะอาจารย์ ติดกับขอบประตูรั้วดีไหมคะ
ครับคือ คือ คือคือควรจะอยู่ติดกับขอบประตูรั้ว
อืม
ไม่ควรมา
และควรค่ะ
ไม่ควรมาใกล้บ้านเราไม่ควรมาใกล้ประตูบ้าน
ค่ะ ค่ะ และความสูงของตัวอ่างน้ำมันมีจะมีน้ำพุเพื่อที่จะมีการเคลื่อนไหวของน้ำควรจะมีความสูงสักเท่าไหร่ดีคะอาจารย์
คือยิ่งเตี้ยยิ่งดี
ค่ะ
เพราะงั้นโดยทั่วไปเนี่ยก็ประมาณยี่สิบฝ่าสามสิบเซนนะก็ก็ถือว่าพอใช้ได้
อืม
ถือว่าใช้ได้ละ
อืมคำว่าเตี้ยนะคะอาจารย์เราสามารถวัดจากพื้นบ้านเราได้ไหมคะ
อืม
ความสูงของน้ำพุค่ะ
ใช่ คือความเตี้ยความสูง
ค่ะ
วัดจากพื้นข้างในบ้านเรา
พื้นชั้นล่างของบ้านเรา
คือจากประตู จากประตูเข้าบ้านเรา
ค่ะ ค่ะ
พื้นที่ที่อยู่ตรงหน้าประตูตรงนั้น
ค่ะ
สูงต่ำแค่ไหนวัดจากตรงนั้น
ค่ะ เราควรจะเท่ากันกับพื้นบ้านเราหรือว่าสูงกว่าพื้นบ้านเราได้เท่าไหร่คะ
ถ้าสูงฝ่าพื้นบ้านเราไม่ดี ถ้าเตี้ยฝ่าพื้นบ้านเราดี หรือเสมอพื้นเท่ากับพื้นบ้านเราก็ยังก็ยังใช้ได้
อืม อืม
แต่ถ้าสูงฝ่าพื้นบ้านเรานี่ไม่ค่อยดีละ
อืม
คือปกติเนี่ย
ค่ะ
ไอ้วงกบ ตัววงกบประตูหน้าบ้าน
ค่ะ
ตรงตรงธรณี
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะวัดที่ธรณี เพราะงั้นน้ำต่ำฝ่าธรณีคือดีที่สุด
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่มันโอกาสต่ำฝ่าธรณีมันไม่ค่อยมี
ค่ะ
เพราะงั้นก็พื้นข้างหน้าเนี่ย ถ้าเราสูงเท่ากับพื้นข้างในบ้าน แล้วเราตั้งอ่างน้ำเนี่ย อ่างน้ำเตี้ยเตี้ย
ค่ะ
เตี้ยเตี้ยก็คือไม่เกินสามสิบเซน
อืม
นะอันนี้ถือว่ายังยังพอใช้ได้ แต่ถ้าสูงมากๆนี่มันไม่ดีแล้ว
อืม
คือ
อืม
คือถ้าถ้าสูงเป็นเม็ดเนี่ยเขาถือว่าไม่เกิดแล้วนะต้องต้องถือว่าไม่เกิดแล้ว
ค่ะหมายถึงลาภมันล้น
มันมันมองไม่เห็นอ่ะ
ก็จะเอาลาภตรงนั้นไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่
อืมค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับ